เมื่อกี้ top speed สุดเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้ไป189ครับ
ใช่เหรอ189ผมว่าน่าจะ2บวกนะคันนี้
ไม่ถึง
คันนี้ top speed สุดเท่าไหร่เมื่อกี้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย วิ่งกันโหดมาก อันนี้ดูแลนครับ
บอกครับพี่
เมื่อกี้คันนี้ top speed สุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
280ได้ครับ
28
ครับ
วิ่งกันโหดเกิน เป็นไงบ้างพี่เมื่อกี้คันนี้ top speed สุดจัดไปเท่าไหร่
180ครับ
ผมว่าน่าจะ2บวกอ่ะ
ไม่กล้าวิ่งเร็ว
คันนี้บอก28นะคันนี้180อ่ะ
ข้างหน้ามองไม่เห็นแล้ว
นี่ฮะ เมื่อกี้ top speed สุดเป็นไงบ้างพี่กดไปเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ดูเลยครับ
ใช่
ดูคันหน้าอย่างเดียว
ดูคันหน้าอย่างเดียว
คันหน้าเร็วมาก
เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับสองคัน อันนี้ตัวแรงเลยฮะ อันนี้ลั่นๆเลยครับ กดกันยับ Super Race M3 ครับ M3 เมื่อกี้เป็นไงบ้าง top speed สุดไปเท่าไหร่
โอ้200เมื่อกี้ตามยังไม่ทันเลยพี่
2บวก
2บวก
เขากดไป28วิ่งกันโหดวิ่งกันโหด
ปล่อยเลย
คันนี้ก็ใช่ย่อยนะฮะ คันนี้ก็เกือบ300เป็นไงเมื่อกี้กดไปเท่าไหร่กดไปเท่าไหร่
ผมได้แค่23เอง
23ใช่เหรอ
23ผมไม่กล้าแล้วแก่แล้วใจมันสั่นแล้ว
แล้วมันไปต่อไม่ได้
รถมันนิ่งแต่ขามันสั่นพับพับพับ
มันสั่นแบบไหนสั่นแบบไหน
พับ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 
ระหว่างพักรถนะฮะ
พักรถ
นี่ดูคันนี้ดูคันนี้ คันนี้โหดมาก285ม้า Ford Ranger มาที่ล้อ 285 ครับ
พาชมรถครับพาชมรถ ผ่านรถมา โอ้
โย่สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Niceman นะฮะวันนี้เราอยู่ที่สนามช้าง International Circuit นะฮะตอนนี้เรามา ออกทริปกับกลุ่ม Superraceclub ครับเป็นงาน Track Day ฮะ เดี๋ยววันนี้มา ดูบรรยากาศกันตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็น เพิ่งจะมาถึงเลยฮะนี่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเราเดอะแก๊งครับ
สวัสดีครับ
ว้าว วันนี้เอาคันไหนมาฮะ
วันนี้เอา F30 มาครับผม
เฮ้ยเขาเรียกว่า M3
M3 ก็ได้
นี่เดี๋ยวพาชมก่อนพาชม M3 ก่อน
เชิญครับ
สีแจ่มมากเลยฮะ
ครับผมสีจริง
เป็นสีจริงจากเยอรมันเลยฮะ สั่งตรงมา
นำเข้าจากเขมรครับผม
สวยมากสีนี้สวยมากนะฮะ ตัวนี้เป็น Audi TT นะฮะ น่าจะเป็นตัว Mark 3 นะตัวนี้น่าจะเป็น Mark 3 ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยคุณหนุ่ยฮะตัวนี้เป็นตัว Mark 3 ใช่ไหมฮะ หรือว่า MK3 ที่หลายๆคนรู้จักนะฮะ คันต่อไปนะฮะ จะเป็นตัว Boxer 718 เปิดประทุนฮะ เจ้าชายกบนี่เอง ตัวนี้เป็น Z4 เปิดประทุน E85 ครับ เดี๋ยวไล่ดูกันดีกว่าว่า มีไหนมาบ้างนี่ ตัวนี้เป็น Audi TTS จัดเบรกเต็มเลยครับ หน้าหลัง TTS วันนี้เอาคันไหนมาฮะพี่หนุ่ม Z4 E85 เปิดประทุนครับ157อันนี้คือกำลังจะใบ้หวยอะไรหรือเปล่าฮะ
แน่นอนครับเลขที่ออก
Z4 E89 นี่เป็น Boxer 718 เปิดประทุน นี่ Porsche Cayman
เฮ้ยก่อน
ตัวนี้เป็นตัว
เย็นนี้
Tech Art ชุดแต่ง Tech Art นะฮะ Z4 E89 นี่ ในวันๆนะฮะ ดาวสามแฉกก็มาครับ นี่ M3 ฮะ E46 M3 Ford Ranger ตัวนี้ 285 ม้าที่ล้อนะฮะ แก๊ง Superraceclub เหมือนเรา บรรยากาศยังไงเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะฮะในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมในการลง track ในการวิ่งซ้อมนะฮะส่วนวันอาทิตย์ก็ จะวิ่งกันจริงนะครับ เฮ้ยจริงๆต้องใส่ถุงมือด้วยนะ ใส่ถุงมือด้วย อันนี้กำลังถ่ายวิดีโออยู่ฮะ อ้าวเมื่อกี้คิดว่าจะซิ่งต่อไม่ซิ่งแล้ว กำลังถ่ายคลิปอยู่
เอาใหม่ถ้างั้นน่ะ
มีกลัวเจ็บด้วย มันเจ๋งมากเลยนะ นี่วันนี้มีสาวๆพาชมรถนะ ขับขี่ปลอดภัย ต้องสวมหมวกด้วยไหม
สวมถุง
ถุงมือ
ถุงยาง
สวมหมวกและถุงมือเอ้ยถุงยางเอ้ย
ถุงยางปลอดภัยที่สุด โอ้ดิฟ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 หน่อยเอียด
เฮ้ยมันสนุกดีว่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Niceman นะฮะตอนนี้
ขยับมาฝั่งนี้ครับขยับมาฝั่ง
ในห้อง brief เรียกว่าห้องที่เตรียมอบรมประชุมตอนเช้านะฮะตอนนี้ดูที่ VIP ของผมฮะ
เดี๋ยวรบกวนกรอกรายชื่อแล้ว
ดีมาก
รับ
เก้าอี้เต็มนะเก้าอี้เต็ม
อย่าเพิ่งกรอกก็ได้ครับขยับ
ดูบรรยากาศโดยรอบ วันนี้มีเหล่านักแข่งหน้าใหม่ค่อนข้างเยอะมากครับ ความสนุกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามในวันนี้นะครับ
เห็นว่าพี่รถอยากคู่เลย ต้องมอง อ๋อเราไม่ส่ง อ๋อไม่ปะเท้าน้ำหอม พี่ลูกแรงแท้หนูตกใจเลยหนูตกใจเลยนึกว่าจะขับไปส่งหนู รถยังดังพี่
เดี๋ยวจะเปิดไฟได้นะรถ
ไปพี่ ไปพี่ ไป เอ้ยอย่าเจ็บพา ไป เอ้ย ตายพี่เอาไปออน อย่าไปกลัว โอ้ เอาหมด เอ้ยโน เดี๋ยวสิพาโดนชวนความทางสิพาอยู่ตาม เดินเรียงดังเดินเรียงเดินเดินเรียงเดินเดินเรียงเดิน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 